ยิงกดเลยยิงกดเลย
มานะ
รวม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 
โตใครอยู่ในวอลยกโซนมาดิอ๋อชิบหายแล้วกู
AirDrop มัน buff ไม่ได้ครับพี่
บัฟไม่ได้เหรอครับ โอเคครับงั้นพี่เจ overlay ไว้นะครับได้ยินแล้วก็ overlay ซะ
เลิฟอ่ะมิกกี้
ผมอยู่ใน airdrop แล้วนะ
มาเดากันว่าเซเว่นจะมาตอนที่กูเล่น AirDrop หรือเปล่า
ถ้ามาเตรียมรอขำเลยอะ
ไม่ต้องชุบกูนะ <laughs> ไว้ก่อน แบบหักผ่านบัตรหรืออะไรเงี้ยเอ้ยไม่ได้หักผ่าน wallet เนี่ยไม่ได้เติม wallet เพราะว่าเอาต้องสแกนผ่านบัญชีเอาเลยอะไม่มีให้ login บัญชี
ปืนมีกระสุนปะเนี่ย
เซเว่นนะ airdrop มาด้วย
AirDrop ไงบอกว่า airdrop
เนี่ยเนี่ยผมยืนอยู่หลังหิน
รถรถหลุดเต็มเลยอะหน้าสอนอพวกแบบนีองนีออนอะ
เขากำลังขับมาเลยกูว่าชัวร์ๆแล้วแหละ อยู่ถึงสิบนาทีอะ
ชี้หายแล้วปลาร้า
ใครเขาอุ้มเพื่อนมาด้วย เอ๊ะเราก็ใจไล่จังพี่
อืม
เจ็ดคนเดี๋ยวรอพี่ยังไม่ได้เข้าไป
ยินทีเดียวเขา
หินไหนนะเจส
อะไรนะพี่
ไปยืนตรงนี้มามามา
อยู่หินไหน
อยู่ตรงต้นต้นมะพร้าวมา หินตรงต้นมะพร้าวนะ
พี่ยู เรายอมเขาทำไมเรามาก่อนนะหินนั้น
กว่า เยอะกว่าด้วยเราอะ
คือมาก่อนเดวิดอะเอาง่ายๆอะ
ผมก็กูมาตั้งนานแล้วก็อยู่ เอ เอฟ เค
เออนั่นอะเห็นไหมบอกแล้วมาก่อน
หินไหนเนี่ย
ไอ้ที่มีต้นมะพร้าวอ่ะพี่
เดวิดก็ตั้งหน่อยดิ
ต้นมะพร้าวด้านหลังต้นมะพร้าวจะเป็นน้ำอ่ะ
สิบล้าน
โอ้ขอเจ๊เลย
นี่นี่นี่
ขอเจ๊เลย
ไม่มีหินต้นมะพร้าวอยู่สี่ต้น
มีหินทุกต้นอะเอาเขาตรงหินที่มันแย่งเราก่อนเลย
พี่ว่าพี่ว่าพี่โฉโกปะ
โอ้ยเซเว่นมา
โอเค
มาได้ถูกจังหวะด้วยนะ
มึงออน
มากอบกู้นะ
มึงออนครบยังล่ะ
รับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
หมดแล้วเหรอเจ็ดวันอ่ะ โอ้ ห้าตัว
พี่อยู่ยืนแอบหน่อยพี่
ไม่น่าทันแล้ว
โหแล้วยืนสโลงเลยจากคนกอบกู้สงสัยได้มาโดนกู้
เราต้องไปกู้แล้วแหละ
ให้ซะเยอะเลย
ทำไมของของแท้ป่ะที่วนวนดูเราอยู่อะสีม่วง
ไม่น่าใช่
มีแต่คนปืนสี่
เอาสีขาวก็เอากับอันนั้น
สีม่วงเนี่ยปะ
ให้เขาไปช่วยเพื่อนแล้วนะ
คนละแฟมเลยพี่คนละอัน
กันแทม
ใช่เหรอ
อันเดียวกัน
เออ
อันเดียวกัน
แล้วเขาไม่เขาไม่นัดกันเหรอ
เรียกทิกปิดปิดวงล้อม หมดหมดแล้ววงล้อมอ่ะ
พี่พี่พี่เอาให้หัวแดงก่อนเลยพี่
จริงๆไอ้ไอ้หัวใจอะเอาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้หัวแดงไอ้หัวเกรียนๆอ่ะ
ไม่เกียนนะมีผมเป็นกระจุกนะนี้
เฮ้ย
เขามาคุยกับเรา
ไม่ปืนไหมไม่ปืนไหมไม่ปืนไหมครับ เออได้ยิน เหรอครับ
อะไรนะครับ
ไม่ปืนไม่ปืนไหมครับไม่ปืนไหม
ไม่ปืนหรอ
ใช่ใช่ว่า
ต้องเป็นพี่ผมผมมีคนเมื่อคนหนึ่งอะดิผู้หญิง
ได้ได้เดี๋ยว
โอเคโอเคครับเออได้เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวครับได้ครับ
เปื่อยมากเลยเปื่อยมากเลย
โอ้โหโอ้โห
เขายิงกว่าเราเขายังจะไม่ปืน
เราคิดไม่อยากเล่นมั้งปืนกระสุน
ผมดูทรงเขาไม่อยากใช้นาโนมากกว่า
เออ
เปลือง
แต่ก่อนนะโนด้วย
ประเด็นยูมิมุมือเนี่ย
ใช้เวลาเมื่อไหมเนี่ยฮัลโหล
น่าดิ
อัดสีม่วงก่อนเลยปะ
มือดิยูมิมือ
เอ้ยงั้นงั้นบอกเขาว่าถ้าไม่ปืนได้ถ้าเกิดเราเหลือสองคน
หมายถึงไงพี่
แบบไอ้
ตอนท้ายไง
วิทย์วิทย์เขาอยากเล่นแบบไม่ปืน
คู่หนึ่งหนึ่ง
ถ้าเราไม่ปืนกับเขามันมีคนมาแจมเราลำบาก
กดเลยกดเลย
เออ
แต่เขาเป็นซิปเลยนะเขาเป็นซิปเลยอะเขายิงแจมมาเนี่ยเขาจะ
ก็แจมก็แจม
เราย้ายเราย้ายไปหินใหญ่ไหม
ก็ ฝั่งไหนอะพี่
ฝั่งขวา
ฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ทางนี้พี่พี่แด
ไม่อยู่นี่
สร้างพันธมิตรเหรอ
แทงพี่ยูมาด้วยแล้วก็ชุบ
ใส่นาโนหรือเปล่าเหอะ
เออเสียวเลย
ยิงไหนยิงแม่งดิ
ม่วงมันเล่นเล่นม่วงก่อนเลยปะ
พวกมันอ่ะ
ไปเล่นเลยก็ได้ไป
นาโน
ข่าวเขาเล่นกับม่วงอยู่ปะ
ข่าวเล่นกับม่วงพี่
ข่าวเล่นกับม่วงอยู่อ่ะ เขาที่
ถอยมาเราละ
เข้ามาแล้ว
เลี้ยงศพเลี้ยงศพ
โอ้โทษพี่พดิน
ซ้อมดิซ้อมดิ
ในนี้เขาบัฟกันได้ด้วยเหรอ เก็บหลักฐานไว้แล้วค่อยไปค่อยไปเขาถ้าถ้าบัฟได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปถาม เดี๋ยวค่อยไปถามเราเราไม่รู้กฎที่นี่
ได้พี่
น้องชาย
บัฟได้ครับแต่ว่าเอ่อเอาบัฟไปเปิด story
เก็บเก็บรวบรวมหลักฐานไว้
ไม่ได้พี่โดนปรับ
เขาบอกว่าบัฟได้บัฟไปเปิด story
โดนปรับ ถ้ากิจกรรมอื่นอะได้
แบบนั้นหน้าแดงหน้าแดง
อยู่เพื่อนหน่อยอยู่เพื่อนหน่อย
ทำใจผวาดิ
ยิงกดเลยยิงกดเลย
มานะ
รวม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 
โตใครอยู่ในวอลยกโซนมาดิอ๋อชิบหายแล้วกู
AirDrop มันบัฟไม่ได้ครับพี่
บัฟไม่ได้เหรอครับ
ปิดตัวนี้
โอเคครับงั้นพี่เจ overlay ไว้นะครับได้ยินแล้วก็ overlay ซะ ไอ้เหี้ยม่วงเหรอมึง
เปลี่ยนไหมนะ
เหี้ยโอดิน
ลงไปทำไปทำไปทำไป
ดูเพื่อนอยู่นะ
ครับอ๋อมีคนเก็บเหรอพี่ชายครับมีคนเก็บครับ
สรุปบัฟได้ใช่ไหม
ไม่ได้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 เก็บ
ไม่ได้ใช่ไหมเก็บรวบรวมหลักฐานไว้
ของที่หลักอะไม่ได้แต่ที่เนี้ยไม่แน่หรอก
คือพี่โอดินยกโซน ด่วนเลยด่วน
แต่พี่นี่เดวิดตาย
เฮ้ยอย่าไปบัฟกลับนะบัฟไม่ได้นะ
ตายตาย
เขาหมดละ
เดี๋ยว
ซ้ำเลยไม้ซ้ำให้หน่อย
สองคน
เอ้ยพี่ยู
กูงงมากตีหัวไม่แตก เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ ตีหัวไม่แตกไอ้สัส
แค่ตื่น
ครับพี่ ถ้าผมไม่อุ่นนะนะ
เราเราไม่รู้เราไม่รู้กฎที่นี่
เฮ้ยไกลกันแล้วนะเล่นกันแยกกันนะ
พี่ยูเปลี่ยนอาวุธเลยก็ได้นะพี่
ไอ้เหี้ย
กูงงกูตีไม่ตายเลยอะอะไรอะกูแบบ โคตร the fuck up อะ
สวยพี่ ไปเล่นโซนนู้นเลย
แล้วคืออะไร
ตามมันนี่หน่อย
แยกกัน
เคเคเคปิดกับพี่สองคน สวยเค เที่ยวดีนิกสวย
โอเคหมด
นะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีใครเห็นเทล่าไหมเทล่ากดกดเกิดไปแล้วมั้งน่ะ
ยังยังยัง
อันไม่ไม่มีใครมาอีโมกูพอกูมาถึงจอยสัตว์กูตาย
แยกเล่นทำไมตอนแรกเล่นตรงหินไปตรงนู้นไปตรงนู้นได้ไงวะ
ชุบไอ้ไมกี้ไง แล้วก็พี่พี่พี่เดวิดก็เอามาชุบ
หินหินเดิมก็ชุบได้เนี่ย
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงนะ